ฮอดจอดถึงแล้วเพราะว่าถ้าไลฟ์สดไปนะครับเพจที่โดนปิดนะครับก็เลยบ่ได้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดป่าศรีหัวเรือทองบ้านหัวเรือครับตำบลหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมีซ้อแอนอรดีมาพร้อมนะครับพี่น้องที่มาฟังลำมือแรกนะครับเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อมนะครับ มาก่อนนางหนามาซากระไดเบิงมณีสนามกวางขวางสะดวกสบาย นะครับเสียอย่างเดียวถนนเขาวัดเป็นถนนสวนกันน้อยๆพี่น้อง นะครับเป็นถนนในหมู่บ้าน อยู่วัดป่าเด้อพี่น้องเตรียมความพร้อมอันน้ำปานากับบ่มีสำหรับผู้ที่มักจกตาเจ้าของนะครับซื้อมาจากข้างนอกนะครับ ห้องน้ำก็มีอยู่นะครับอยู่ติดกับวัดเลยสนามวัดนะครับแต่ร้านค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็มีแต่สีแพงในจักน้อยนะครับเพราะว่าเข้ามาข้างในประมาณจากถนนใหญ่นะครับ อยู่ถนนเส้นไปอำนาจนะครับ ประมาณ 17-8 โลนี่แหละพี่น้องเขาจากถนนใหญ่มากแล้วมีแต่ถนนทางแดงเนี่ยทางคอนกรีตเนี่ยทางดำเนี่ยนะครับระยองร้อนมากจ้าแม่สุพีข้าวปุ่นแซ่บ สวัสดีแม่ปาริชาติครับแม่เครือวันครับ งานฟรีไหมไม่ใช่จ้ะงานเก็บบัตรครับ120 บาทเบิ่งหมอลำสีแจ้งบ่แจ้งกับบ่ฮู้คือกันเนาะส่วนใหญ่อุบลราชธานีอำเภอเมืองนี่ บ่ได้แจ้งนะครับ สวัสดีแม่สีมาศครับ บ่าวนนท์บ่ได้ทักหลายมือคิดฮอด สวัสดีแม่ปิยมาศครับแม่แดงหลงทองสุรินทร์ร้อนมากบ่าวนนท์คืนนี้มีไลฟ์สดไหมครับแม่จุธาทิพย์มีไลฟ์สดครับแม่พี่น้องป้องปายนะครับมีไลฟ์สดนะครับที่กลุ่มปิด EP ที่24นะครับมีไลฟ์สดแถมในกลุ่มปิดนะครับผู้ใดอยู่ในกลุ่มปิดสามารถเบิ่งได้เลย ผู้ใดยังบ่ทันได้ซื้อบัตรในกลุ่มปิดนะครับสามารถเข้าไปซื้อบัตรได้ที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับสวัสดี215ท่านสวัสดีแม่โนรีด้วยนะครับคิดฮอดเด้อบ่นอนเจ้าบ่ไลนะ วันนี้มีไลฟ์แถมนะจ๊ะวันนี้มีไลฟ์แถมจ้าบ่นอนขอนอนโจกตาเจ้าของก่อน แดดฮ้อนอบเอ้าฝนกะสิตกบักกะบกกะสิโลน อันดับแรกนะครับขอส่งกำลังใจไปให้ระเบียบวาทศิลป์นะครับเมื่อคืนเจอพายุอยู่ที่บึงกาฬ เวทีเพิ่นถล่มเบิดนะครับ ใจเกินร้อยส่งใจไปหาเด้อพี่น้องกดหัวใจแน่กดรูปหัวใจหน่อยจ้า ส่งกำลังใจให้ระเบียบแน่นะครับพอดีเพจของบอนนท์ก็มี แฟนคลับระเบียบอยู่น้ำหลายนะครับส่งกำลังใจไปให้เพื่อนน้ำนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่กดรูปหัวใจครับ ถือเป็นการส่งกำลังใจให้กันนะสวัสดีแม่สุพรบุญปัดครับแม่สีมาศเมาแล้วสวัสดีพี่เจ้ยครับป๊าดพี่เจ้ยคอยไล่จนสิจบเดือนแล้วจังหาโพมา